รองว่า4คันนี้จัดจ้านทุกคันคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเอาแบบดูกันเพลินๆ
โช้คตัวนี้เป็นของ WP นะครับ
WP ต่อมาพี่ผมเห็นอะไรที่คันนี้ที่แปลกกว่าเพื่อนคือสวิงอาร์ม
ผมว่า XMAX ในประเทศไทยไม่มีใครมี
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict ครับผมก็ตอนนี้นะครับมาถึงคิวของ XMAX แล้วนะฮะก็เรียกได้ว่าแบบจัดเต็มนะฮะมีกี่คัน4คันนะครับก็เดี๋ยวให้พี่วุฒิมาอธิบายเหมือนเดิมว่าแบบแต่ละคันเนี่ยจัดจ้านยังไงบ้างแต่คือรับรองว่า4คันนี้จัดจ้านทุกคันคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเอาแบบดูกันเพลินๆก่อนนั้นเดี๋ยวเราไปดู insert ก่อนดีกว่านะพี่นะไปดู insert ก่อนดีกว่าว่ารถพี่วุฒิเขาจัดเต็มขนาดไหนเวอร์ชัน2นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไปโอเคครับสวัสดีครับพี่เจอกันอีกแล้วเหมือนเดิม
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับแล้วเดี๋ยวไปดูรถพี่ก่อนเลยดีกว่าว่ารถพี่ทำอะไรมาบ้างคือต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วแต่คือไม่ใช่เวอร์ชันนี้เลย
ได้
แทบทุกจุด
ใช่ครับ
อ่ะฮะเดี๋ยวให้พี่อธิบายหน่อยว่ารอบนี้ทำอะไรมาบ้างเป็นเวอร์ชันนี้
ก็รอบนี้เราจะทำเป็นคอนเซปต์เป็นรถแข่ง Moto3 นะครับ ก็คือ
รถแข่ง Moto3
ใช่เป็นจานคู่ปั๊มหน้าเล็กจานหน้าเล็ก แล้วก็
ปั๊มหน้าเล็กจานหน้าเล็ก
ใช่
อ่าฮะอ๋อเป็นจานเล็ก
จานจะเป็น 220 มิลนะครับ
ใช่ไหม 220 มิล
ใช่
อ่าฮะแต่คราวที่แล้วเป็นจานตัวไหน
เป็นจานทานตะวัน 300 มิล Brembo ทานตะวัน 300 มิลครับ
อ๋อแต่อันนี้เป็น220
ใช่ครับ
อ๋อ อ่าฮะแล้วก็ปั๊มหน้าก็ไม่ใช่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนครับ ตอนนั้นปั๊มหน้าเป็น
อ่า
Brembo HP
ตัวนั้นเป็น Brembo HP
แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนค่ายละ
ตัวนี้เป็นอะไรฮะ
เรา เป็น เดคาสติครับ
อะไรนะพี่ขออีกที
เดดิสคาเซียติครับ
อ๋อ
อิตาลีเหมือนกัน
เป็นอิตาลีเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อตัวไอ้แบรนด์นี้ผมไม่เคยเห็นมันเขาขายกันอยู่เท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้10,000 กว่าบาทครับประมาณ 13,900
13,900นะฮะอันนี้บางคนหน้ามีอยู่แล้ว
ใช่ บางคนหน้าเป็น S 1000 2020 ครับเป็น
อ๋ออันนี้ของ S 1000เหรอเนี่ย
ครับเป็น pure carbon เป็น pure carbon composite
อ๋อ อ๋อเป็นของ S 1000 2020แล้วมันต้องแปลงไหมพี่ถ้ามาใส่
ก็แปลงขาครับ
แปลงขาตรงนี้เหรอ
แปลงขา ใช่ ใช่ขายึดครับ
อ๋อ แล้วก็จานก็เป็นจาน220
ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วก็มีปลดไว
ใช่มีปลดไว้
สายถัก
ใช่
สุดยอดสวยมาก
ล้อเป็นของมอสครับเป็น
เป็นมอสเหมือนเดิม
อลูมิเนียม forged เหมือนเดิมครับ
อ่าฮะ
เป็นของมอส
คือฟอสเนี่ยมันต่างจากล้อเดิมยังไงพี่เผื่อทางบ้านไม่รู้
ก็คือล้อเดิมเขาจะเรียกว่า cast การ casting ก็คือการหล่อขึ้นมา
อ่าฮะ
ก็หล่อขึ้นรูปนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นการ
หล่อขึ้นรูป
forge ก็คือขึ้นจากอลูมิเนียมชิ้นเดียวก้อนใหญ่ๆเลยนะเอามา CNC ให้เป็นรูปล้อเลยให้แบบขึ้นรูปเป็นล้อเลย
อ๋อ อ่าฮะแล้วมันได้เรื่องน้ำหนักเบา
น้ำหนักเบาแข็งแรง
แข็งแรงกว่า
แข็งแรงกว่าครับ
สวยกว่า
สวยกว่าครับ
อ่าฮะอันนี้มันคือเป็นสีมันเป็นสีเขาเรียกว่า
ผิวมันจะเงากว่า
anodize อะครับ
ครับเป็นสี anodize สีทองครับ
อ๋อสีทองนะครับแล้ว
ใช่
มันมีสีอะไรบ้างพี่ล้อมอส
เยอะครับตอนนี้มีแทบทุกสีเลยครับ
แทบทุกสีเห็นมีสีม่วงก็มี
สีดำ สีม่วงสีแดงสีน้ำเงินสี
น้ำเงิน เรียก
น้ำตาล TE สีเงิน
เขียวมีไหม
สีเขียว
เขียวก็มีเหรอ
อะไรที่นึกขึ้นได้สีที่นึกขึ้นได้มอสมีหมดตอนนี้ครับ
มอสมีหมดคือเขาทำแบบว่าเหมาะสำหรับทุกคนที่แบบอยากได้ทุกสีอะ
ใช่ครับเป็นคอนเซปต์ตัวเองเขาอยากได้สีอะไรสีชมพู rose gold ยังมีเลย
ชมพูก็มีเหรอ
มีหมดครับ
อ๋อก็จับ
อะไรสีอะไรที่นึกขึ้นได้ก็สามารถทำให้ได้นะครับ
คาร์บอนอันนี้บังโคลนหน้าเป็นของ S1000 ปี 2020
ใช่
แล้วก็จัดสายถักกับ Quick Release เข้าปั๊มอะไรนะพี่ขออีกที
ใช่ครับ ปั๊มเป็นเดียดิสคาเซียติ
อ๋อ อ่าฮะแล้วก็เป็นคาร์บอนชุดหน้า
โช้ค ส่วน
โช้คก่อนโช้คก่อน
โช้คตัวนี้เป็นของ WP นะครับ
WP
ครับแต่ว่าเราสร้างหัวโช้คเป็น
หัวคืออันนี้
ครับเป็นงาน CNC
หัวคือชุดนี้ อ๋ออันนี้ก็คือ CNC ขึ้นมาใหม่
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็จับเข้ากับปั๊มตัวนี้
ใช่ครับปั๊ม80 มิลนะครับ
อ๋อฮะแล้วก็ต่อมาเป็น
ก็เป็นพวกสามทาง
หัวสามทาง
เป็นสามทางอัลฟาเป็นหัวเอิญทั้งหมด
นะฮะโอ้แค่ชุดหน้าเท่าไหร่แล้วเนี่ยพี่
<laughs>
ชุดหน้าเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็หลายตังค์อยู่ครับ
หลายตังค์อยู่นะ
แต่ว่าเราชอบอะครับเราชอบที่มันอย่างเนาะ
แปลกไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครเลยแน่นอน
แล้วมันเป็นจานคือปกติ X-Max เดิมๆเนี่ยมันเป็นจานคู่หรือจานเดี่ยวเป็นจานเดี่ยว
เป็นจานเดี่ยวครับข้างขวา
อ่าฮะ
ขนาด260 267 มิล
ขนาดเดิมเนี่ย267 มิล
ใช่
อันนี้เป็นจานคู่
จานคู่ 220 มิลครับ
ปั๊มคู่ 220 มิลข้างนี้ก็เป็นปั๊มจานเหมือนกันนะครับสายถัก
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ต่อด้วย3ทางข้างบนอ๋อก็คืออันนี้มันก็ต้องแปลงใช่ไหมพี่หรือว่า
ใช่ แปลงครับก็คือทุกอย่างต้องแปลงหมดเลยครับแล้วก็สร้าง
มัน อ๋อได้
ขึ้นมาให้เขียนแบบขึ้นมาให้มันเหมาะสมครับเหมาะสมครับ
คือเรื่องสมรรถนะก็ไม่ได้แบบว่ามีปัญหาอะไร
ดีขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างที่เคยกล่าวไปก็คือ upside down ระบบมันจะดีกว่าโช้ค telescopic เยอะอยู่พอสมควร
อ๋อ อ่าฮะก็คือเปลี่ยนมาดีขึ้นสวยขึ้น
ก็คือตอนนี้ขี่ดีขึ้นครับ
ขี่ดีขึ้น
ครับ
รอบที่แล้วพี่ใช้โช้คของอะไรนะ
โช้คเป็น CB 150ครับแต่ว่าตัวนั้น ใส่กับหัว CNC เป็นของ FGR 300เราทำเลียนแบบ
อ๋อ อ๋อครับ
ครับ
อันนั้นก็ CNC ขึ้นมา
เป็น CNC เหมือนกันครับ
อ๋ออ่าฮะแล้วต่อมาครับพี่ชุดสีครั้งที่แล้วเป็นสีดำรอบนี้เป็นสีแดง
ใช่ ใช่
อันนี้แดงอะไรเนี่ยพี่
เป็นแดงแก้วครับ
แดงแก้วใช่ไหม
แดงบอลแก้วอะไรทุกอย่างเนี่ย
อ๋อ
ทำมาจากร้านปิงคัลเลอร์ช็อปนะครับ
อ๋อปิงคัลเลอร์ช็อปนะครับ
ติดต่อได้นะครับปิงคัลเลอร์ช็อป
ได้ครับ
งานดีสีดีครับ
อยู่แถวไหนครับร้านนี้
เงาตาแตกเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านผม
อ๋อใกล้ๆกัน
อ ยู่สระน้ำหวานเนี่ยที่บนก็ตัวนี้เป็น ยังเป็นโลโก้แดงอยู่นะครับ
โลโก้แดงอ๋อแต่เปลี่ยนพวกสลักใช่ไหมฮะ
ใช่เปลี่ยนสลักเป็นสลักทองเป็นไทเทเนียมนะครับ
อ๋อสลักทองก็คือเปลี่ยนตัวนี้นะครับทุกคนแล้วก็เปลี่ยนไอตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็สลักก้านครับ
สลักก้านแล้วก็ตัวปรับระยะ
ตัวปรับตัวนี้ของแท้
อ่าฮะแท้อันนี้คือเหมือนรถผมเลยนะทุกคนไอตัวปรับเนี้ย1,000
ใช่ใช่ครับ
กว่าบาทนะไม่
1,000 กว่าบาทครับ
ใช่เล่นๆนะ
ใช่ครับ
แค่ปรับแค่นี้1,000 กว่าบาท
1,400
อ่าฮะแล้วก็ไอหมุนนี้ก็แพงเหมือนกัน
ใช่ครับ
เอาเรื่องเอาเรื่องแล้วอันนี้อะไรนะขออีกที
เป็นกระปุกน้ำ
กระปุกโมโตโคเซ่
มันโมโตโคเซ่ครับ
อ่ะฮะแต่คันที่แล้วของ ADV คันนั้นเป็นสีทองนะครับ
ใช่ครับ
คันนี้ก็จะเป็นสีดำ
ใช่ครับ
อันนี้กันสะบัด
เป็น SDMX ครับ
SDMX แล้วมันใช้งานได้ไหมพี่
วาง ตอนนี้ไม่ใช้ไม่ได้ครับวางไว้เฉย
วางไว้เฉยๆนะครับ
วางไว้เฉยเลย
วางไว้เฉยๆอ๋อก็คือเหมือนสวยงาม
ตอนนี้ก็ทำขาสำหรับใช้งานได้จริงมาแล้ว
อ๋อแต่แค่ยังไม่ได้ติดตั้งกับตัวนี้
ใช่ครับก็คือ
เพราะมันเป็น prototype ที่พี่บอกใช่ไหม
คือตอนนี้ผมชอบแนวนี้อยากให้มันโชว์ข้างบน
อ๋อ
ก็เลยไม่ติดตั้งแต่ถามว่าทำให้ได้จริงใช้งานให้ได้จริงไหมได้ครับทำให้ได้ครับ
อ๋อ อ่าฮะข้างนี้ก็เหมือนกัน
ข้างนี้ก็เหมือนกันครับ
ข้างนี้ก็เหมือนกันเป็น โลโก้แดงนะครับ
แล้วก็แดงครับ
แล้วก็โมโตโคเซ่เหมือนกันนะครับอันนี้คือติดไว้ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ที่ผมทำขึ้นมา <laughs> เป็นของโชว่า
อันนี้คือพี่ทำไอ้เพจนี้ขึ้นมาเลยครับ
ไม่ครับมันเป็นชิ้นส่วนของหัวโชคที่ผมเอามาทำ upside down เนี่ย
ใช่ มันเหมือนใช่ของหัวโช้ค
ใช่ผมก็เอามากลึงจนเป็นรูปแบบนี้แล้วก็มาอุดกระจก
อ๋อเพราะตอนแรกมันใหญ่กว่านี้ปะ
ใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ
ใหญ่เบ้อเร่อเลยอ๋อแล้วก็ทำมาเป็นอุดกระจก
ใช่ก็ดูเฟี้ยวดีนะ
ใช่มันดูแบบแปลกดีอ๋อจริงๆรูเนี้ยคือเป็นรูกระจก
ครับผม ครับ ใช่ครับรูกระจก
อ๋อโช้คโช้ค3จุดของ Öhlins
อันนี้3 จุดครับ
Öhlins 3จุดนะครับอันนี้มันจะต่างกับทำไมตัวสปริงเป็นสีดำมันเป็นรุ่นไหนฮะ
ก็อยู่แค่สีครับเราเปลี่ยนสีสปริงได้แค่นั้นเอง
อ๋อเปลี่ยนสีคือเปลี่ยนกับพี่เลย
ใช่เปลี่ยนสีทำสีสปริงได้เราชอบแบบไหนเราก็เอาสีนั้นนะครับ
อ๋อฮะแล้วก็ไล่น็อต
ไลนอตไทเทเนียม
ไล่น็อตไทเทเนียมทุกจุดนะครับดูน็อตคงน็อตเครื่องคันนี้ทำเครื่องไหมพี่
ทำครับ
เครื่องทำอะไรบอกพอบอกสูตรได้ไหมทำอะไรบ้าง
<laughs> ก็เป็นลูก81นะครับ
ลูก81
ใช่ครับไม่ยืดไม่ชัก
คืออันเน้นแบบว่าเรียกว่าแบบ ใช้งาน
ใช่ครับในใช้งานเพราะว่ามัน เดี๋ยวพังครับ
ไฟท้ายก็เปลี่ยนไฟท้ายเป็นของอะไรฮะ
โคมดำครับ
โคมดำนะครับ
ครับ
ดูดุขึ้น
ดุขึ้นเลย
ดุขึ้นเลยนะครับต่อมาเป็นข้างนี้พี่ ข้างนี้เป็นอะไรบ้าง
เริ่มจากท่อแล้วกัน
เริ่มจากท่อ
ท่อก็เป็น ท่อของทิกสตาร์นะครับ
ทิกสตา
ครับญี่ปุ่น
ร์ ญี่ปุ่นใช่อัน่นี้ฮิตมากนะครับในญี่ปุ่นทิกสตาร์
ใช ใช่
เสียงก็เคยฟังไปแล้วจากคลิปที่แล้วนะครับเป็นแบบ
มาเป็นลูก
เป็นลูกๆออกเป็นลูกๆนะครับ
<laughs> ครับผม
ต่อมาเป็น
เป็นคอท่อ
คอท่อ
ไทเทเนียมของอิสระยานะครับ
อิสระยาแบรนด์ไทย
ใช่ครับคนไทยทำแต่ว่างานเนี้ยบมากครับ
งานเนี้ยบเลยนะฮะดูรอยต่อเป็นไง
ครับผม แน่นอน
แน่นอนจริงสวยมากนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นท่อแป๊บ
ท่อน้ำซัมโก้ครับท่อของหม้อน้ำจะเรียกว่าสายระบายก็ไม่ใช่เพราะมันตัน
ท่อน้ำซัมโก้ อ๋อมันตัดอ๋อทำหลอก
ใส่รอๆ
อ๋อทำหลอกแต่เหรอแต่เหมือนรอบที่แล้วมันจะเป็นสายเล็กกว่านี้เบอร์เล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้เล็กกว่านี้
อันนี้ทำเหมือนแบบอ้วน
อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่
อ่าฮะดูแบบแน่นขึ้น
แน่นขึ้น
ต่อมาพี่ผมเห็นอะไรที่คันนี้ที่แปลกกว่าเพื่อนคือสวิงอาร์มคันนี้ทำใหม่นี่
ใช่ครับก็คืออย่างที่กล่าวมาต้นคลิปนะครับก็คือตัวนี้ผมจะทำเป็นสไตล์
โมโต3
โมโต3ก็คือจานหน้าเล็กปั๊มเล็กสวิงอาร์มหลังเป็นรูปทรงแบบนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ลองถ้าใคร
คือมันดู
นึกไม่ออกลองไป search ดูนะครับว่ารถแข่งโมโต3เนี่ย รูปแบบมันเป็นแบบไหน
อ่าฮะ
มันก็จะคล้ายๆรถผมนี่เลย
อ๋อมีของเดิมให้ดูไหมพี่สวิงอาร์มเดิมเป็นไงอันนี้คือสวิงอาร์มเดิมเขาติดรถมา
อ่าใช่
ไม่ได้ modify อะไรเลย
อันนี้เดิมๆนะ
อันนี้เดิมๆ
เราก็มาเทีย
แต่พอไปดูของแต่ง
บ
อันที่ผมเห็นดูจากภายนอกเนี่ยดูหนาแข็งแรงขึ้น
ใช่
ใช่ไหมดูแข็งแรงขึ้น
ใช่ครับ
สวยขึ้น อ่าฮะ
หนึ่งคือได้คอนเซปต์
ได้คอนเซปต์ใช่ดูแบบดิบๆใช่
สองได้ความสวยดูดิบขึ้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราแปลกเลยไม่เหมือนใครไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย
แปลกไม่เหมือนใคร อ๋อนี่ก็คือพี่ทำเองเลย
ใช่ผมทำเองหมดครับ
ผลิตเองเลย อ๋ออันนี้ก็คือ
คิดเองคิดแบบเองอะไรเองหมด
อ๋อขึ้นแบบขึ้น
ใช่ครับ
วาดเองเลยเหรอ
ใช่ครับก็ตัวนี้ก็เป็นน็อตไทเทเนียมนะครับแล้วก็ตัวนี้ไว้ดึงเพลาเวลาเราไขมันก็ดึงปุ๊บได้เลย
อ๋อคือตัวนี้ดึงเพลาออกมาได้เลย
ใช่ครับก็คือไขปุ๊บมันก็ดึงเพลาเหมือนรถแข่งอะครับ
อ่าฮะอันนี้มันเหมือนเขาเรียกว่าตัวอะไรพี่
หางปลาครับ
หางปลามันเหมือนตัวตั้งโซ่ป่ะ
อันนี้ อาจจะตัวตั้งโซ่ครับ
อ่าฮะแต่มันไม่มีโซ่
แล้วมีโซ่นี้เราใส่เป็นคอนเซปต์เฉยๆใช่เราใส่เป็นคอนเซปต์นะก็เป็นปั๊มหลัง
ใส่แบบสวยงาม สวยงาม ปั๊ม หลังเป็นด้วงใช่ไหมครับ
ตัวนี้เป็นด้วง GP สลัก U นะครับ
GP สลัก U
ใช่
U มันเป็นไงครับมันต่าง
เนี่ยครับสลักมันจะเป็นเงี้ย
อ๋อ
สลัก U
สลัก U นะครับนี่ ก็คือแปลกไปอีกนะปกติมันจะเป็นสลักแบบ
สลักเป็นกลมๆแต่ตัวนี้คือมันติดรถแข่งเลยไง
กลมๆอ๋อนี่คือติดรถแข่ง
ใช่ตัวรถแข่ง original เลยตัวเนี้ยแต่ว่าตัวนี้
อืม
มันเป็น สีปีเก่ามันจะอ่อนๆหน่อย
อ๋อแต่ถ้าเป็นสีแบบตัวปีใหม่มันจะดูเข้ม
ดูเข้มหน่อย
กว่านี้นะครับเอาเดิมๆเอา X-Max เดิมๆบอกอยากได้แบบเนี้ยอยากได้แบบพี่เนี่ย
ยกมาเลย
ยกมาทั้งคันเลย
ใช่ก็คือ
จัดให้แบบนี้ได้
วันนี้อยากได้แบบเฮ้ยพี่ผมอยากได้แบบพี่เนี่ย
อ่า
จัดให้ผมหน่อย
อ่า
อ้าวได้เลย
แล้วเหมือนที่คันเมื่อกี้เหมือน ADV ไหมที่แบบว่า
ADV ก็ได้ครับ ADV Forza อะไรประมาณเนี้ยคือเป็นสกูตเตอร์150 300เนี่ย
ได้หมด
คือผมจะทำพวกนี้เป็นพิเศษ
อ๋อ
ครับผม
เอาโอเคทีนี้รถพี่ก็ประมาณนี้นะครับกับรถพี่วุฒินะครับเดี๋ยวไปดูรถของเพื่อนพี่วุฒิมั่งดีกว่าว่าแต่ละคันจัดจ้านหรือเปล่า
อ่า อ่า
แต่เห็นแต่ละคันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะไม่แพ้คัน WD เหมือนกันนะฮะ
ครับผม
คันนี้ผมสนใจตรงนี้เลยฮะ นี่โอ้โหแม่งแบบเหมือนมฤตยูแบบอะไรสักอย่างนึงอะแบบเหมือนโอ้โหแบบ
ดุดิดิบดุดัน
แบบเหมือนแบบเอาอะไรแบบ มันเหมือนอะไรวะใครลองคอมเมนต์มาหน่อยดิเห็นแล้วมันเหมือนอะไรแต่คือผมอธิบายไม่ถูกจริงๆแต่คือแม่งเต็มมากอะคือทุกจุดแม่งแบบ
อืม
อะไรไม่รู้เนี่ยแบบสุดอะคือเปลี่ยนให้ทุกจุดอะเดี๋ยวให้พี่มาอธิบายหน่อยว่า
ลองหาคำจำกัดความให้หน่อย
หาคำจำกัดความให้หน่อยว่าแบบ ไอชุดเนี้ยจะเรียกมันว่าอะไรดีมันแบบ มันเต็มจริงนะอธิบายหน่อยครับว่าตรงนี้ทำอะไรบ้าง
ก็เริ่มที่ปั๊มละกันปั๊มล่าง
ปั๊มล่าง
ปั๊มล่างนี่จะเป็นแฟนโดนะครับ
ครับ
เป็นไต้หวัน
อ๋อแล้วขาจับ
ขาจับนี่สร้างขึ้นครับ
สร้างขึ้นมา
สร้างขึ้นแล้วก็ไปไดสี
ไปไดสีคือมันทำให้ดูแบบเด่นขึ้นมาดูแบบ
ก็คือคันนี้จะ colorful หน่อยครับ
colorful อ๋อแบบ colorful แบบหลายสีหน่อย
ลายสีหน่อย
เน้นเต็ม
เน้นเต็ม
อ่า
หัวสาย HYB
ฮะ
ปลด HYB
โอ
แล้วก็สายระบาย
้
HYB
อ่าฮะ
น็อตไทเทเนียมทั้งคัน
โอ้โหแล้วไอ้ท่อแดงๆคืออะไรฮะ
ท่อแดงๆคือท่อกรองครับ
ท่อกรอง
อันนี้ท่อกรองของร้านเซตไบซาครับ
อ๋อเซตไบซา
ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วก็เป็นบางคนหลัง
เป็นบางคนหลัง ลาย F1 ของร้าน JR Carbon นะครับ
จัดเต็มโชคครับพี่โชค
โช้คเป็นแบทแพนด้าไต้หวันครับ
แบทแพนด้านะครับท่อนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยดังแน่นอน ผมดูปากอย่างนี้นี่ดังแน่นอน ท่อดังไหมพี่
ดังครับ
ดังมากนี่มีของรถยนต์ด้วย
มี RS ด้วย
โลโก้ RS รถยนต์นะครับ
ใช่
อันนี้เป็นโลโก้ RS Toyota
ใส่ขนาดไว้ด้วยเวลา
อ๋อไล่ลม
downforce
downforce มี downforce อันนี้คือก็สร้างขึ้นมาพี่
ไม่ใช่ครับอันนี้มีขายครับ
อันนี้มีขาย
ใช่เป็น pure carbon นะ
คือมันเป็นของ X-Max ทำ
รถยนต์ครับ
อ๋อเป็นของรถยนต์
ใช่
อ๋อแล้วก็มาใส่สายแปลง
ผมว่า X-Max ในประเทศไทยไม่มีใครมี
เหม
แน่นอนื
อนตูด DO ZX เลยอะ
ถูกครับ
คือของ ZX เหรอ
ใช่ครับ
จริงปะเนี่ย
ตัวนี้เป็นตูดเป็นสปอยเลอร์ตรงตูดมันนะครับของ
ผมพูดเล่นนะเนี่ย
Dio นะ
เออ
แล้วก็มาแปะกับ rack ท้ายหลังเนี่ยนะ
เออ
ผมว่าคันนี้น้องรถน้องเขาเนี่ยน่าจะเป็นคันเดียวในประเทศไทยที่มีแบบประกับคันเร่ง NYC นะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ไต้หวันเหมือนกันคือคันนี้บอกไว้เลยว่าคันนี้เป็นสายไต้หวัน
ไต้หวัน สายไต้หวัน
สายไต้หวัน
แต่ไม่ใช่ว่าของไต้หวันจะไม่ดีนะพี่
ดีครับเดี๋ยวนี้ไต้หวันพัฒนาดีมากๆแล้วครับ
ของไต้หวัน ใช่ต่อมาพี่ชิวหน้านี่เขาแบบคันนี้ต้องบอกว่าครบทุกรถครบทุกสีจริง
ชิว <laughs> ครบรถครับครบรถ
ชิวม่วงนะฮะ
ชิวม่วงนะครับอะไรที่เขา
มีหมด
ไม่ใส่กันเนี่ยนะมาดูรถคันนี้มีแน่นอน
มีแน่นอน
<laughs> คันกลางนี่จะเป็นสายซิ่งหน่อย
สายซิ่งคันนี้
คนขี่จะตัวเล็กๆเลย รถจะเตี้ยๆเลยนะครับก็จะเป็นคาร์บอน
เน้นคาร์บอนนะครับท่ออาคา
ชิ้นดำท่อคา ปั๊มก็เป็นซีพอร์ตหูชิด
อ่าฮะล้อไปทำสี
ล้อทำสีมา
ครับ สุดยอด
อันนี้ก็ไม่อะไรเน้นแรงเน้นแรง
เน้นแรงคันนี้เรียกหมกเลย
ซิ่ง
เรียกหมกสายหมก
ครับ
ต่อมาคันนี้พี่
คันนี้จะเป็นรถที่
คันนี้
คุมโทนหน่อย
คันนี้เรียกว่าคุมโทนผมชอบมากสี fairing ทำมาจากที่ไหนพี่
ร้านปิงคัลเลอร์ช็อปครับ
ปิงเหมือนกันสีเหมือนรถพี่เลย
ใช่ใช่ครับครับ
นี่ให้ดูสีก่อนทุกคน
อ่า
เปียกๆหน่อยนะแต่ดูสีมัน
ใช่
สีมันแบบ เรียกว่ามันจะ
ก็คือ
มันไม่แก่นะสีเนี้ย
สีเดิมเนี่ยแหละแต่ว่าของสีเดิมเนี่ยของ
อ่ะฮะ
X-Max รุ่นนี้มันจะเป็นสีด้านพี่
ด้าน
นี่เขาก็มาทำเป็นสีเงา
อ่ะฮะ
ก็ดูฟุ้งฟิ้ง
ดูฟุ้งฟิ้งดูแบบว่ามีมิติมากขึ้น
ดี ใช่
แล้วคันนี้เขาก็จะคุมโทนเหมือนแบบเป็นเทาเทาน้ำเงิน
เทาน้ำเงินครับ
โลโก้ก็เป็น
คุมโทนได้ดีครับ
น้ำเงินนะครับล้อก็เป็น น้ำเงินเหมือนกัน
เราก็เป็น น้ำเงินแก้วนะ
แต่น้ำเงินไม่เหมือนกับคันนู้นนะ
อันนั้นมันน้ำเงินน้ำเงินออกจะธรรมดานี้เป็นน้ำเงินแก้วครับ
อ๋อ อันนี้เป็นน้ำเงินแก้วดูความแบบมันจะรู้สึกเหมือนแบบมีมิติมากขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เป็นโช้คของ YSS ด้วยนะ
ใช่ครับโซจีสปอร์ต
ครับก็ประมาณนี้กับทีม WD ของพี่
อ่า
เรียกได้ว่าจัดจ้านทุกคันแต่คือจริงๆก็คือไม่ได้มีเท่านี้มีอีก
มีเยอะครับแต่ว่าเรานัดมาไม่ได้เขาไกลเขาอยู่ไกลลูกค้าอยู่ไกล
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ครับผม
ก็ถ้าเอาจริงๆแล้วถ้ารวมครบของทีม WD นี่มีประมาณกี่คันพี่
ประมาณ50ครับ
50
ใช่
เรียกได้ว่าถ่ายไม่หมด
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวต้องทยอยถ่ายแล้วกัน ก็ประมาณนี้กับWD
ใช่
นะครับ Racing ของ พี่วุฒินะครับ
ได้ครับ
ก็ยังไงฝากไว้หน่อยพี่ถ้าใครแบบอยากได้ fitment อยากได้ของแต่งแบบนี้
ก็อย่าง WD นะครับเราจะไม่พูดว่าเราจะแต่งแบบไหนแต่ว่าการแต่งรถผมอยากจะใส่ตัวตนของทุกคน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ของเจ้าของรถให้มากที่สุด
ครับ ครับ
แต่เนี่ยเมื่อเขา บางคน ไม่รู้จะแต่งแนวไหนผมก็ให้คำปรึกษาได้
ครับ ครับ
เอ้ยแนวนี้นะพี่ชอบไหม
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยผมก็จะจัด อะไรอย่างที่เขาชอบให้
อ่าฮะ
หา
ตามงบตามราคาที่ลูกค้าต้องการ
ตามงบตามราคาครับ แต่ว่าโดยหลักๆแล้วนะครับ WD ก็คือจะทำแปลงล้อ ใส่รถพวกรถเล็ก ใส่ล้อฟอสใส่รถเล็กทำจานคู่ทำ upside down เปลี่ยนโช้คอะไรประมาณนี้เป็นเน้นเป็นจุดนี้ครับ
เปลี่ยนโช้ค ครับ อ่าฮะ ครับก็ตามสไตล์
ครับ
WD นะทุกคนคลิปนี้นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับ
ใช่ครับ
WD เพจชื่ออะไรนะพี่
WD Racing Shop ครับ
WD Racing Shop นะครับก็ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากได้ fitment อยากได้อารมณ์แต่งแบบนี้นะครับก็เข้าทัก WD Racing Shop ได้เลยก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวคือ4คันนี้ที่เอามาให้ดูเนี่ย มันยังมีเยอะกว่านี้ที่เรียกได้ว่าแบบก็จัดจ้านหลายคันอยู่
ใช่
แต่คือเราเอามาให้ดูไม่หมดนะครับก็ยังไงถ้าอยากให้มีอีกคลิปที่3ของ WD นะครับ Set X-Max แบบนี้ก็กดไลค์คลิปนี้เยอะกดแชร์เยอะๆนะครับกด Subscribe คลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์เพจ WD ให้ด้วยยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบายขอบคุณพี่วุฒิมากนะครับสวัสดีครับ